สังคมครับ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับ คิดเยอะๆนะครับ ข่าวคลิปข่าวโจ๊กข่าวสุชาติข่าววันนอร์ ที่หลุดออกสู่สายตาประชาชน มันพอจะมีคุณูปการให้เราได้เห็นอะไรบ้างไหมครับคิดเยอะๆนะครับอ่ะตัดภาพกลับมาที่เรื่องนี้
มาเรื่องหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งค่ะ
หน้าตัวเมีย
อ่ะ
สนุกดี เมื่อเช้าวันศุกร์ 14 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาจำได้ไหมครับ เราบอกว่า กระทรวงเกษตรของผู้กองธรรมนัสนี่แหละ กำลังตั้งเรื่องจะเข้าไปตรวจสอบ ที่ดิน 40,000 ไร่ ในเขตเขาใหญ่ในเขตปากช่อง
ค่ะ
เป็น 40,000 ไร่ที่ครั้งหนึ่งน่าจะเป็นที่ดินในเขตนิคมสร้างตนเอง ในเวลาต่อมามันถูกแปลสภาพเป็น เอกสารสิทธิ์รูปแบบต่างๆแล้วก็หยิบฉวยมาจำหน่ายจ่ายโอนมาซื้อขายกันอย่างสนุกสนาน ไอ้ 40,000 ไร่ปากช่องตรงนั้น มันครอบคลุมพื้นที่ 7-8 ตำบลของอำเภอปากช่องแต่ไอ้ที่หลักๆเลยนะขนงพระถ้าพูดถึงขนงพระสีคิ้วโอ้โหคนลุกสู้ไปทั้งตัวเพราะไอ้ตรงขนงพระเนี่ยก็คือถ้าเราจากมิตรภาพเราเข้าถนนธนรัตน์มุ่งหน้าเข้าสู่
อืม อุทยานเขาใหญ่
อุทยานเขาใหญ่ก็คือฝั่งซ้ายมือนี่แหละทั้งแถบเลย มีโรงแรมรีสอร์ทสนามกอล์ฟไล่เรียงตั้งแต่ขอบอุทยานเขาใหญ่ไล่เรียงลงมาเลย
อืม
เรานำเสนอเรื่องนี้เพราะเรา ได้ข่าวมาแล้วล่ะ กระทรวงเกษตรของผู้กองธรรมนัสเนี่ยกำลังจะเช็คบินกำลังจะตรวจสอบที่ดิน 40,000 ไร่ตรงนั้น เราจึงเอาประเด็นนี้ไปขอสอบทานกับมือปะฉะดะของผู้กอง ธนดลเนี่ย เป็นประธานคณะทำงานขับเคลื่อน ทวงคืนที่ดินสปก.เป็นมือปราบ
ค่ะมือปราบนะเห็นผลงานเขาที่ผ่านมาพยายามจะทวงคืน
บุกรุกที่สปก.
ค่ะ
คุณธนดลก็ยอมรับว่า กระทรวงเกษตรกำลังตั้งเรื่องจะเข้าไปตรวจสอบที่ดิน 40,000 ไร่ตรงปากช่องเจ๊ง
อืม วันนั้นเราสัมภาษณ์ธนดลไง
วันนั้นเราสัมภาษณ์ธนดลแกก็ยอมรับว่าข่าวที่เจาะลึกได้มาจริง
อืม
ประเด็นสอบก็คือ เอกสารสิทธิสารพัดสารเพในบริเวณนั้นบริเวณ 40,000 ไร่นั้นมันถูกแปลสภาพมันถูกแปลงมาจากเอกสารที่เรียกว่านค3ก็คือเอกสารแสดงสิทธิการทำประโยชน์ในที่ดิน นิคมสร้างตนเอง
ค่ะนิคมสร้างตนเองนค3อืม
ประมาณนั้นเราก็ซักนะไอ้ 40,000 ไร่มันครอบคลุมอะไรบ้าง แว่วๆว่า ครอบคลุมสนามแข่งรถสนามกอล์ฟ โรงแรมรีสอร์ทดังๆทั้งนั้นเลยใช่ไหมแกก็ใช่
อืม
และรวมถึง จะเข้าไปตรวจสอบ ที่มาของสารพัดเอกสารสิทธิ์บริเวณสนามกอล์ฟ แลนโชชันวีของคุณอนุทินด้วย
ค่ะ ของครอบครัว
อะไรประมาณนั้นอะไรประมาณนั้น
ค่ะ
พอตกสายๆหน่อยนักข่าวก็เอาประเด็นของธนดลที่ให้สัมภาษณ์เจาะลึกไปถามคุณอนุทินในบัดดลก็ขึ้นเลยมีคำว่าหน้าตัวเมีย ซึ่งผมก็ไม่รู้นะ ด่าหมาแก่หรือด่าธนดลแต่ถ้าด่าหมาแก่ก็น้อมรับเข้าใจได้ เข้าใจได้ เข้าใจได้รับได้ด้วยคุณอนุทินสบายใจเจอหน้าผมก็ยังจะเข้าไปทักทายยังจะเข้าไปยกมือไหว้ในฐานะที่เป็นรองนายกและรมว.มหาดไทยเหมือนเดิมคุณอนุทินสบายใจได้ย้อนกลับไปฟัง หน้าตัวเมียของคุณอนุทินอีกสักครั้งสิครับ
ที่ให้สัมภาษณ์เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ14 กุมภาพันธ์เชิญค่ะ
เชิญครับ
มีเอกสารเมื่อเช้านี้ของรายการเจาะลึกทั่วไทยออกมาบอกว่า
อืม อืม
สนามกอล์ฟของคุณอนุทินทับที่สปก.
ที่ดินสนามกอล์ฟ
ไม่ใช่สนามกอล์ฟของคุณอนุทินสนามกอล์ฟของกิจการของคนในครอบครัวผมของสมาชิกในครอบครัว
มันมีไปทับพื้นที่สำคัญเช่นอุทยาน
ก็เท่าที่ผมทราบมา การ ได้มาของที่ดินสนามกอล์ฟแปลงนี้ก็ได้มาโดยสุจริตเป็นโฉนดทุกใบมีเอกสารสิทธิ์ที่ถูกต้องตามกฎหมายไม่ใช่ว่าไปได้มาก่อนแล้วมาออกโฉนด ได้มาเป็นสิบสิบปีแล้ว ก็ไปว่ากันไปตรวจสอบ อันนี้มันก็ธรรมดาถือมาเป็นสิบสิบปีแล้วไม่เห็นมีใคร มีปัญหาหรือมีคำถามเนี่ยแต่พอมีมาอยู่ตรงนี้มามีประเด็นมีอะไรก็ เอาเรื่องนี้โผล่ขึ้นมา ผมว่าหน้าตัวเมียนะ
ประเด็น
ถือว่า
คือ
ที่ว่านี่คือเรื่องอะไร
ประเด็นที่ออกมาในช่วงนี้
ก็ตรวจสอบแต่ก็พร้อมให้ตรวจสอบไม่มีปัญหาอะไรคือเล่นนอกเกม
หมายถึงฝ่ายการเมืองที่เล่นเรื่องนี้หน้าตัวเมียใช่ไหมคนที่มาจ้องเรื่องนี้
นะครับ ถ้าเป็นฝ่ายการเมืองก็หน้าตัวเมียชัดๆอยู่แล้ว
คุณอนุทินแต่หมายถึงว่าที่บอกว่ามีประเด็นขึ้นมานี่เกี่ยวกับการเมืองใช่ไหมหรือว่าเกี่ยวกับ ประเด็นการเมือง
แล้ว คุณหมาแก่ที่ไปออกรายการอะไรอย่างเงี้ยก็ยังไม่มีการตรวจสอบทีเรื่องอื่นก็โทรถามผมจัง นะทั้งหมาแก่แมวสาวนะโทรแล้วโทรอีกถามแล้วถามอีกนอกโลกนอกรอบแต่พอมาเรื่องนี้ก็เอาไปใส่เลยโดยไม่ถามสักคำก็ไม่รู้ดิรับงานหรือเปล่านะโอเค
<laughs> ไม่มีปัญหา จะหน้าตัวเมียจะรับงาน หมาแขกก็รับได้เข้าใจความรู้สึกของคุณอนุทินนะคุณอนุทินสบายใจเลยสบายใจได้เลย